ครู คือผู้ให้การศึกษา อบรมสั่งสอน ถ่ายทอดความรู้ให้แก่ศิษย์ ก่อให้เกิดการเรียนรู้และการพัฒนาขึ้นในตัวผู้เรียน อันเป็นที่พึงประสงค์ของสังคม ตลอดจนเป็นผู้ที่มีคุณธรรมและจริยธรรม สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณค่า ซึ่งครูที่ดีในอุดมคติของดิฉันมีลักษณะดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง มีบุคลิกภาพการแต่งกายที่ดี สอง มีความแม่นยำในเนื้อหาวิชา สาม เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ลูกศิษย์ สี่ มีความเป็นกันเอง ห้า หาความรู้ใหม่ๆ เพื่อพัฒนาตนเองอยู่เสมอ หก มีความตรงต่อเวลา และ เจ็ด มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่าอาชีพครูเปรียบเสมือนแม่พิมพ์ของชาติ เพราะเมื่อครูมีความประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ศิษย์ เพื่อที่จะให้ศิษย์นั้นได้ประพฤติและปฏิบัติตนตามแนวทางที่ดีตามครูต่อไป ขอบคุณค่ะ